สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับเราทั้งสองคนเป็นประจำทุกเที่ยงคืนวันจันทร์กับรายการกระบี่มือหนึ่งเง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 ง
กระบี่มือหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่คมสันนันทจิต
สวัสดีครับน้องปอเปียะกายวราเสาเรือน
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่โมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งสถานที่จะรวบรวมคนที่มีความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงที่จะมาสร้างความมหัศจรรย์กับคุณตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะ
และต้องย้ำต้องบอกตั้งแต่ต้นรายการครับถ้าคุณผู้ชมไปพบเห็นคนที่เก่งกาจมากความสามารถนะครับเอาแบบที่ดูแล้วต้องอึ้งต้องทึ่งต้องตื่นตะลึงแล้วก็โทรมาแนะนำได้เลยครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับ
หรือจะเข้าไปให้ข้อมูลนะคะที่แฟนเพจของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กระบี่ทีวีเจ็ด ถ้าเรื่องที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศรับไปเลยจ้าโบนัสเลิฟๆมูลค่า สามพันบาท
สามพันบาท แนะนำกันเข้ามาเยอะๆนะคุณผู้ชมครับเพื่อความพฤหันในการรับชมรายการของเราอย่างมันกว่าเจ๋งกว่าและเหนือชั้นกว่าครับกราบงามๆสามที
กราบงามๆกราบงามกราบงามๆเลยค่ะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะที่อยากจะมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าส่งเอสมาบอกกับเราเกี่ยวกับเนื้อหารายการนะคะส่งมาได้ที่เบอร์เดิมค่ะที่เบอร์ สี่ เจ็ด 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 หนึ่ง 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 ข้อความละหกบาท
รับรองได้เลยวันนี้ เอส เอ็ม เอส ตรงข้างล่างนะเปียนะโอ้โหเนืองแน่นครับขึ้นปื๊บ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 อย่างนี้แน่นอนฮะ
ไอ้ยะเพราะอะไรเหรอคะ
เพราะว่าคืนวันนี้นะแต่ละเรื่องนะโอ้โหครบทุกรสครับมีทั้งแอคชั่นนะมีทั้งบ้านๆนะแล้วมีทั้งหวาดเสียวด้วยนะแต่จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลยจิ๊ก
กระบี่มือหนึ่งค่ำคืนนี้พบกับมหัศจรรย์ฟันน้ำนมที่จะมาโลดแล่นไปบนสายน้ำกับลีลาสุดเร้าใจ อัจฉริยะหน้ามนจำรถเมล์ได้ทุกสาย
สนามหลวงก็สามหกเก้าสามสิบสามสองห้าเก้าห้าศูนย์สามแปดสิบเก้าหนึ่ง
เครื่องติดตั้งบานประตูนวัตกรรมจากอาชีวะไทย
โอ้โหเป็นยังไงเห็นไหมเจ๋งทุกเรื่องน่าดูทุกเรื่องแต่ก่อนที่จะไปพบกับความสามารถของกระบี่มือหนึ่งในคืนวันนี้นะครับช่วงนี้เรามีความสามารถของมือหนึ่งจากโลกออนไลน์มานำเสนออีกแล้วครับ
สุดยอด ถูกต้องค่ะช่วงคลิปชวนอึ้งของเราในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเซียน Juggling ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะงงค่ะว่า Juggling คืออะไรอ่าอันนี้แหละค่ะเราจะให้พี่คมสันอธิบายค่ะ
อืม เฮ้ย ทำไมอะครับเปียครับไม่อธิบายเองอะฮะตกใจหมดนะครับ juggling นะครับคุณผู้ชมครับก็คือ ความสามารถในการทรงตัวหรือว่าการเลี้ยงสิ่งของต่างๆนะ
อืม
ซึ่งในการทำอย่างนี้ได้นะต้องมีประสาทนะมีการแยกประสาทที่ดีมากๆนะครับ
อืม
ส่วนการความเจ๋งความเก่งเนี่ยนะมันอธิบายยากนะว่าจะแยกประสาทเจ๋งขนาดไหนนะต้องไปชมคลิปดีกว่าครับ
ใช่ ใช่
ช่วงคลิปชวนอึ้ง
ลักษณะที่เห็นเนี่ยนะฮะคือตัวสีฟ้าๆเนี่ยมันจะคล้ายๆลูกข่างนะ มันจะเป็นข้อตรงกลางใช่ไหมแล้วเขาก็จะเลี้ยงอยู่บนเส้นเชือกอืม
อืม ค่ะ อ่ะ ใช่ใช่ใช่นี่นี่
ดูนะอันนี้ อันนี้ไม่ได้มีติดกาวหรือมาพงมาพันเลยนะนะฮะเวลาโยนยุบยุบยุบขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ลูกข่างตัวนี้นะผมขออนุญาตเรียกว่าลูกข่างนะมันก็จะหมุนไปตามเชือกต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะเห็นไหม
อ่าอ่า
อันนี้เห็นไหม
นี่นี่ส่วนใหญ่เราจะเห็น juggling จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือไม่มีสายถูกไหมคะ
อืม
แล้วก็จะมาตามตัวใช่
บางอันก็โยนของบ้างอะไรอย่างนี้บ้างแต่นี้เป็นอีกประเภทหนึ่งนะฮะอืม
อ่า อ๋อ
นี่เห็นไหม
อ่าอ่านี่นี่
นี่เขาทำกันอย่างกับแบบ
เล่นกับคอ
มันเหมือนกับไอ้ตรงนั้นเป็นแม่เหล็กเลยนะเหมือนเชือกเป็นแม่เหล็กไล่ตัวลูกกลมๆเนี่ยก็ติดอยู่บนแม่เหล็กแล้ววิ่งไปตามเชือกไปตามโอ้โห
ถูกต้องพี่มันมันไม่หลุดเลยแล้วก็
นี่ดูพวงด้วยนี่นี่นี่โอ้โห
อุ้ย อุ้ย อุ้ยพระเจ้าพระคุณรุนช่อง
ดูแล้วตาลายครับ
สาม อุ้ย
นี่โอ
อุ้
้
ย อย่าบอกนะคะว่าที่วางๆนั่นคือเขาจะใส่อะพี่
อ่ะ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 ลองดูดีๆฮะลองดูดีๆ
โอ้ตาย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 
หนึ่งว่ายากสองว่ายากสามว่ายากฮะน้องเขาไม่พอฮะเขาจัดลูกที่สี่ให้ครับ
นี่ เฮ้ย
โอ้ยตากล้องแพนตากล้องแพนตากล้องไม่แพนนะฮะ
เฮ้ย
มาเอ
มามาแล้วได้ยินไงเขาได้ยินพี่คมสันบอกไง
อ เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหยังกับชิงช้าสวรรค์นะ
เฮ้ยสวยอ่ะ
เออนี่ไงเพิ่ม
อุ้ย
โอ้โหสุดยอด
โอ้
เป็นไงเห็นไหมบอกแล้วว่าแยกประสาทสัมผัสเนี่ยมันสุดยอดมากๆแต่อธิบายไม่ถูกต้องเห็นปุ๊บแล้วรู้เลยเห็นไหมเนี่ยโอ้โห
โอ้ อุ้ยเก่งอ่ะ จริงๆคือความสามารถแบบนี้เนี่ยถ้าเราเรียกเขาว่าเป็นเทพของ juggling เนี่ยก็คงไม่ผิดใช่ไหมคะ
ไม่ผิดแน่นอนครับเปียกครับและถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปพบเจอนะฮะหรือคุณผู้ชมเองที่มีความสามารถแบบนี้นะครับรีบแนะนำตัวเข้ามาแล้วนะฮะส่งคลิปของคุณเข้ามาที่รายการของเราเลยนะครับถ้าคลิปใครได้ออกอากาศนะครับเรามีของรางวัลมอบให้ครับ
โอ้โห อืม แต่ย้ำนะคะย้ำนิดนึงว่าคลิปที่ถ่ายมาเนี่ยต้องเป็นแนวนอนนะคะแนวนอนเท่านั้นรับรองค่ะว่าทางรายการของเราเนี่ยจะนำมาออกอากาศได้อย่างสมบูรณ์เลยทีเดียว
อืม รีบๆส่งมาครับคลิปชวนอึ้ง
มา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 
ส่งมาเลย
<laughs>
กระบี่มือหนึ่ง